คลิปนี้ก็จะพูดถึงสถานที่ราชการและหน่วยงานที่ทุกคนควรรู้จัก เป็นคำแนะนำเบื้องต้น สถานที่ที่สำคัญที่สุดที่คนไทยในต่างแดนควรรู้จักคือ สถานเอกอัครราชทูต ซึ่งในประเทศกรีซเราก็มีสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเอเธนส์นะคะ มีช่องทางการติดต่อดังนี้นะคะ ในภาษากรีก สถานเอกอัครราชทูต สถานทูตจะเรียกว่า η πρεσβεία ในภาษาอังกฤษเรียกว่า Embassy เอกอัครราชทูตหรือท่านทูตเรียกว่า πρέσβης ภาษาอังกฤษเรียกว่า Ambassador สถานกงสุลเรียกว่า η προξενία หรือ προξενείο ภาษาอังกฤษเรียกว่า Consulate ชื่อเต็มสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเอเธนส์ Royal Thai Embassy Athens Η Πρεσβεία της Ταϊλάνδης หรือ Πρεσβεία και Προξενείο Βασιλείου Ταϊλάνδης สถานทูตกรีซในประเทศไทย Embassy of the Hellenic Republic คำว่า Hellenic สาธารณรัฐเฮเลนิกเป็นชื่อทางการของประเทศกรีซนะคะ อีกชื่อหนึ่งก็คือ Embassy of Greece in Bangkok ชื่อภาษากรีก Πρεσβεία της Ελλάδος στην Bangkok กระทรวงการต่างประเทศ Ministry of Foreign Affairs ใช้คำว่า Υπουργείο Εξωτερικών ในภาษากรีก ในตอนนี้เราก็จะมารู้จักหน่วยงานอื่นๆในประเทศกรีซกันบ้าง หน่วยงานการบริการต่างๆ ในภาษากรีกเรียกว่า η υπηρεσία หรือ Service Δημόσια υπηρεσία แปลว่าหน่วยงานราชการ Public Service Δημόσιος υπάλληλος ข้าราชการ Civil Servant Αστυνομικό τμήμα สถานีตำรวจ Police Office หรือ Police Station Συμβολαιογράφος คล้ายทนายหรือที่เรียกว่า Notary ทำหน้าที่เกี่ยวกับหนังสือสัญญาต่างๆ ซื้อขายบ้าน มอบฉันทะ หนังสือสำคัญต่างๆ ในประเทศกรีซ Το δικαστήριο ศาล Court Δικηγόρος ทนาย Lawyer Λογιστής นักบัญชีที่ปรึกษาทางการเงิน Accountant หน่วยงานในประเทศกรีซอื่นๆ ที่ทุกคนต้องรู้จักคือ หนึ่ง Δήμος Municipality คล้ายที่ว่าการอำเภอหรือเทศบาลตามเขตภูมิภาคย่อยต่างๆ จากนี้ยังมีการแบ่งเขตใหญ่เป็น Nomos Νομοί ห้าสิบเอ็ด เขต Περιφέρεια สิบสาม เขต เราจะต้องรู้จักทั้งหมดว่าเราอยู่ในเขตไหนบ้าง รู้จักว่าที่เราอยู่ขึ้นอยู่กับ Nomos ไหน Περιφέρεια ไหน แล้วก็รู้จักชื่อเมืองหลวงของเขตนั้นๆ Area นั้นๆ เพื่อที่จะได้รู้ว่าเราจะต้องไปติดต่อขอเอกสารยื่นเอกสารที่เมืองไหน เขตไหน การติดต่อขอความรู้เรื่องเอกสารต่างๆในประเทศกรีซเบื้องต้นสามารถไปได้ที่ศูนย์บริการประชาชน Citizen Service Center หรือที่เรียกว่า เค เป Κέντρα Εξυπηρέτησης Πολιτών เป็นศูนย์บริการประชาชนที่เราสามารถไปรับรองเอกสารขอใบรับรองสถานภาพทางครอบครัว สอบถามเกี่ยวกับการออกใบพำนักการต่ออายุ และก็ขอคำแนะนำเรื่องเอกสารเบื้องต้นได้ Lixiarchio Register Act Civil Status Registration คืออ่าเหมือน กรมทะเบียนการออกใบรับรองสถานครอบครัวกรีกใบเกิดเสียชีวิตจะแจ้งและออกใบรับรองที่นี่ เอฟ ค่ะหน่วยงานที่ดูแลเรื่องประกันสังคมและสุขภาพ ซึ่งคนส่วนใหญ่รู้จักกันในสมัยก่อนที่เรียกว่า อีกา หน่วยงานสำหรับการเบิกใช้จ่ายหรือเบิกยาในการรักษาพยาบาลเรียกว่า เอ โอ พี หน่วยงานที่ดูแลเกี่ยวกับคนว่างงานการส่งเสริมการว่างงานการจ้างงานการประกันการว่างงานการคุ้มครองทางสังคมเรียก ในสมัยก่อนเรียกว่า โอ ไอ ดี แต่ปัจจุบันเขาเปลี่ยนชื่อแล้วเป็น Δημόσια Υπηρεσία Απασχόληση ดิปปะ งานที่ดูแลเรื่องสรรพากรการเสียภาษี เรียกว่า อาร์ อาร์ ดี เอ หน่วยย่อยของสำนักงานจะเรียกว่า ดู Δημόσια Οικονομική Υπηρεσία Immigration หน่วยงานที่ออกเอกสารใบอนุญาตพำนักถิ่นต่างๆ วีซ่าต่างๆ ตามถิ่นที่อยู่อาศัยส่วนใหญ่จะอยู่ในเขตเมืองหลวงของเขตต่างๆ ปัจจุบันการยื่นเอกสารติดต่อนัดหมายสามารถทำได้โดยช่องทางออนไลน์ และก็มีเว็บไซต์สำหรับติดตามผลด้วย การแปลเอกสาร เอกสารที่มาจากไทยส่วนใหญ่ต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษ ตอนนี้มีหลายเอกสารออกเป็นภาษาอังกฤษได้เลย และผ่านการรับรองจากกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศ และสถานทูตกรีซในไทยมาก่อน และเมื่อมาถึงกรีซแล้วต้องแปลเป็นภาษากรีก และได้รับการรับรองจากกระทรวงการต่างประเทศของกรีกก่อนจึงใช้งานในหน่วยราชการกรีกได้ ปัจจุบันสามารถหานักแปลที่ได้รับการรับรองจากกระทรวงการต่างประเทศตามเว็บไซต์ metafrasi dot service dot gov dot gr และถ้าเอกสารต้องการการรับรองโดยกระทรวงการต่างประเทศของกรีซก่อนก็ต้องเข้าไปรับรองที่เคปของกระทรวงการต่างประเทศของกรีซ เคปปา ยกเว้นเอกสารบางอย่างที่หลายหน่วยงานอันใช้ การรับรองของทนายได้ การยื่นเอกสารจะต้องสอบถามด้วยว่าใช้ตัวจริง และตัวแปลพร้อมกันหรือไม่ และรับรองสำเนาเอกสารอย่างไรบ้าง หมายเหตุขั้นตอนการขอเอกสารในกรีซมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยครั้ง ควรตรวจสอบจากหน่วยงานด้วยตัวเองก่อนทุกครั้ง อยู่ให้ถูกต้องตามกฎหมาย เอกสารทุกฉบับที่ได้มาจากทางการตั้งแต่เริ่มอยู่เก็บไว้ให้ดี มีระเบียบ สำรองออนไลน์ได้ยิ่งดี เช่น การเสียภาษี ใบอนุมัติ วีซ่า วีซ่าเก่า พาสปอร์ตเก่า ใบรับรองต่างๆ หมายเลขสำคัญสำคัญ รหัสสำหรับการเสียภาษี ยกเว้นเอกสารที่ออกมีอายุ หก เดือน ตอนนี้มี gov dot gr ช่วยให้การเอกสารหลายอย่างง่ายขึ้น โดยจะใช้รหัส TAXISnet ในการเข้ารหัส TAXISnet ได้มาจากการที่เราขอหมายเลขเสียภาษีครั้งแรก ต้องเก็บไว้ให้ดีใช้ได้ตลอดเลย กฎหมายและขั้นตอนการขอวีซ่า การต่อใบอนุญาตถิ่นพำนัก การขอสัญชาติมีการเปลี่ยนแปลง แต่ละเขตอาจมีความแตกต่างกันเล็กน้อย ติดต่อสอบถามจากหน่วยงานราชการของตัวเอง โดยตรงเท่านั้น หลายครั้งก็สามารถใช้บริการผู้เชี่ยวชาญ เช่น ทนาย หรือนักบัญชีได้ แต่หากยังไม่ได้ภาษาก็ให้หาคนช่วยติดต่อ ติดตามข่าวสารอยู่เสมอ หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมา ณ ที่นี้